คนวันนี้อยู่กับช่อง Alex สองห้าหกสาม ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นเกม Roblox นะครับในแมปอะไรสักอย่างนี่แหละที่เป็นแบบเกี่ยวกับหุ่นยนต์หุ่นยนต์ผีนะครับผมเป็นหุ่นยนต์เออเป็นครูนะครับอะไรสักอย่างนี่แหละเออผมไม่รู้นะ ไปครับก็อย่างแรกเขาน่าจะให้กดตรงนี้อ๋อแล้วก็โดนน้ำแล้วก็ช็อตแล้วก็น่าจะต้องหนีนะครับผมโอเคไฟดับ แมปนี้ผมก็เคยเห็นคนดังเขาเล่นกันอ่ะก็เลยมาเล่นกันอ่ะโอ้ยแหลกแหลกแหลกอาจค้างๆหน่อยขออภัยด้วยคือแบบอัดคลิปมาเยอะมากเลยโอ้ยผมจำได้ว่าไปทางนี้นะครับทุกคนนี่ทางนี้โอเคเคยเล่นมาก่อนไงครูครูจะตามมาทำไมแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับโอเครอดไปครับแล้วเราก็เข้าท่อมาแล้วเราก็โดดลงไปนะครับแล้วก็ต้องผ่านด่านอะไรนี่แหละเออให้กระโดดปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอเคง่ายๆครับผมผ่านไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคแค่นี้คงไม่มีอะไรมากนะครับด่านนี้ก็น่าจะต้องให้โดดเหมือนกันปุ๊บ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 ไปผ่านไปปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอือหืออีกนิดเดียวก็ใกล้ถึงแล้วนะครับโอเคไปอาจจะค้างๆหน่อยโอ้โหค้างมากเลยตอนเนี้ยเลยทำไมค้างจังวะเราก็ต้องผ่านพัดลมมรณะโอเคไปได้ง่ายๆครับผมก็คงไม่มีอะไรมากแหละโอเคผ่านไปง่ายๆครับด่านนี้ผมน่าจะรอดมาได้แค่นี้เพราะว่าไม่มีเพื่อนมาไงแล้วคือผมไม่กล้าเล่นเพราะเสียงประตูแม่งดังด้วยนะดูตอนมันเปิดนะครับดูนะน่ะเห็นไหมคือมันก็น่าตกใจดี <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรมากหรอกคือเคยเล่นไงตามมาสิครับก็ตามมาสิคุณครูเพ็ญศรีทุยไม่ใช่แหละทางนี้ครับทางนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าทางนี้ผมก็มาจบอยู่ที่ตรงนี้แหละมันให้เข้าน้ำเหรอยังไงอ๋อมีรูก็ว่าอยู่ทำไมไม่ผ่านสักทีอ้าวเพื่อนมาถึงตรงนี้แล้วเหรอตรงนี้แหละที่ผมไม่ชอบนะครับอ้าวจะไปทางลัดเหมือนเพื่อนเลยปะโถคือตรงนี้นะครับผมก็น่าจะผ่านมาตรงนี้แล้วผมก็กดออกเลยนะครับคือมันผ่านยากมากครับทุกคนไปน่ะเห็นไหมคือแบบเดินไปแป๊บเดียวก็ตายอ่ะเอาใหม่เห็นไหมอ่ะคือผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยมีคนผ่านด่านนี้สักเท่าไหร่
One hour later.
เองนะครับเราต้องเออข้ามได้แล้วครับทุกคนกว่าจะข้ามได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงไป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 โอ้โหมืดมากมืดมากก็ทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ไปละเซียนเซียน เซียนเซียน ครับทุกคน ผมอ่อนให้ ผมอ่อนให้นะ ผมอ่อนให้ ผม ผมอ่อนให้เฉยๆ ผมอ่อนให้เฉยๆ นี่นี่ของจริงเนี่ย เนี่ยของจริง เนี่ย เนี่ย เนี่ยของจริง ทำอะไรผมไม่ได้หรอกด่านพวกเนี้ย ของจริงเนี่ย เนี่ย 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 ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง <laughs> เนี่ย ได้ละ ขึ้นบันได โอเค โอ้โห ด่านนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยกว่าจะผ่านนะครับ มันให้ลงมาข้างล่างครับ โอ้ ด่านนี้แหละ น่ากลัวสุดเลย ผมว่านะ มันต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่นอน แล้วเพื่อน เพื่อนหายไปไหนหมดครับ ครับทุกคน นั่นไง นั่นไง มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เป็ด มาแล้วเว้ย ขอเรียกว่าชิก้าหน่อยแล้วกัน อืม ทางนี้ หลบ หลบซิกแซก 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 What the fuck? นะครับ ผมเป็นคนที่กลัวเกมผีมากเลยนะ โอเค รู้เรื่องแล้ว ผมรู้เรื่องแล้ว ต้องไปทางนี้ครับ มันโดดไม่ติดด้วยไง มาแล้ว เสียงมันมาแล้ว เสียงมันมาแล้วเว้ย มึงมาดิ มาดิ มาดิ ทำอะไรไม่ค่อยไม่ได้หรอก เออ ดีมากเพื่อน ขอบใจมาก เพื่อนเหมือนมันจะมาช่วยนะครับ อ้าว และผมโง่ลงไป <laughs> ลงไปเลยเหรอวะ เพื่อน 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 ไปครับ เอ้า เดี๋ยว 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 ยังไงอะ มีทางผ่านเหรอ คืออะไรอะครับ ผมไม่เข้าใจ อืม เสียงอะไรอะ ฟัง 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 ฟังอะ มันควรจะมีเรือออกมาหรือเปล่า แต่มันควรไม่ใช่ทางนี้ปะ อ๋อ บันได โอ้โห แล้วคือไม่เห็นด้วยไง ไม่ได้กินผมโลก ว้าว ตายซ้ำ เอาใหม่ครับทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ ด่านนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ง่ายๆครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมดเพื่อน มายืนมุงอะไรอยู่ตรงเนี้ย อืม ด่านนี้มัน มันก็ มันก็เปิดประตูอะธรรมดาเลย แล้วมันตันอะไรอะครับ ก็ไม่มีอะไรอะ ก็ด่านเลเซอร์ ง่ายๆ ง่ายๆครับง่ายๆยังไงอ่ะเออให้ขึ้นข้างบนเหรอ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมานะครับ กับดัก กับดักเหรอ กับดักก็เอ๊ะ อ้าวโดนสองสวยพี่สวยไหมล่ะ ว่าจะพูดว่ากับดักทำอะไรเราไม่ได้ ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บค่อยๆเป็นค่อยๆไป <sighs> ทำไมไม่มีคนมาที่นี่เลยวะครับทุกคน ปุ๊บ ค่อยๆไป ค่อยๆไปเออ อาจจะค้างๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับทุกคน ผ่านแล้ว ทางออกเหรอ เปิดไม่ได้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  โอ้ยประตู อะไรอะครับ อืม เอ้า เอียงวะ อะไรวะ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยมันก็แบบเสียวๆนะ อะไรอะผมไม่เข้าใจอะ เออห้ามขยับเหรอ ตอนที่มัน เฮ้ยเพื่อนมาแล้ววะ โอเคผ่านแล้วมีเพื่อนนะครับก็เลยผ่านง่ายๆ ปุ๊บ ไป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  เอา เอา ว้าวครูเป็นสี ครูครับครู ครู ครูจะตามผมไม่ได้เพื่อนผมมันก็อยู่โอ้ย ยังไงอะ ทางตันหมดเลยอะ โอ้มันเป็นกับดักครับทุกคนมีแต่ต้องยอมตายเท่านั้นอะ ต้องยังไงอะไม่ยอมให้ครูอ่ะไป ไม่ได้กลัวหรอกครูเป็นเส ทำอะไรผมไม่ได้หรอก แค่นี้แค่สบายสบายหมูหมูแล้วกัน อืมเดี๋ยวต้องข้ามมาตรงนี้สินะครับ ไปละ แค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้เพื่อนมา เพื่อนเออไม่รอกูเลยนะ เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิด โอเคเปิดแล้วตามเพื่อนไปครับมีเพื่อนไปผมก็กล้าไปแล้วตอนนี้ ด่านนี้มันต้องมีไอตัวนั้นแน่นอน นั่นไงพ่อครัวใจดี ใจดีก็บ้าแล้ว เพื่อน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  ไปด้วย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  โอ้เพื่อนแม่งไม่รอเลยว่ะโคตรเซ็งเลยปะโถเอ้ย มาละมามามาไม่กลัวแล้วนะ ก็มาดิครับก็มาดิ ไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวนะ ว้ายไม่ได้กินกูหรอก เสียวมากครับเกมนี้ เอาซะขนลุกเลยกู อะไรวะ ขึ้นใหม่ครับน่าจะไม่ใช่ทางนี้แหละมันน่าจะหลอกให้ลงไป อะไรอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงอะ มันบอกให้ลงไป ปุ๊บ เอ้า มึงบอกให้กูลงมานะ อ๋อนี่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  อาจจะมีคำหยาบขออภัยด้วยนะคลิปนี้คือผมเป็นคนกลัวผีไงแล้วเล่นคนเดียวด้วยน้องแม่งก็ไม่มาเล่นด้วยไง ไปครับ ก็ยาวๆเลยครับผมก็เออไม่มีคงจะไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง ขึ้นบนปุ๊บปุ๊บ ขึ้นบนอ่า ขึ้นบนดิ ยังไงอะ ขึ้นแล้วก็โอ้โห แล้วไงอะครับ อะไรวะ มีประตู ช้างแม่งแม่งและช้างแม่งแม่งแล้ว ประตูไปไม่ได้ครับเหมือนจะให้โดด อะไรวะ นี่ไงประตู เพื่อนแม่งก็ไปก่อนผมด้วยนะคือแบบ ผมไม่กล้าเล่นคนเดียวอะ
One hour later.
ครับเอาใหม่เอาใหม่ มีเพื่อนแล้วเว้ยเห็นเพื่อนแล้วกู โอ้โหเพื่อนแม่งใช้ ใช้ไอ้เหี้ยนี่เลยเหรอ อ้าวก็มาดิครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า พ่อครัวก็มา ไปไปไปขับไป จะได้จบจบสักที เอ้ย ผ่านแล้วนะครับทุกคนก็เออ น่าจะผ่านแล้วแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะผ่านแล้วแหละ ก็ถ้ามีพูดคำหยาบคายต้องขออภัยด้วยนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครขับรถวะ ใครขับรถวะ ผมยังไม่ขึ้นรถเลยนะ เฮ้ย มันคงไม่ตามแล้วนะครับผมก็ อืม ด่านนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับ ถ้าใครใจกล้ามาเล่นก็ อืม บอกเลยว่าคุณเนี่ยใจกล้ามากเลยนะครับ ที่เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวก็ถือว่าน่ากลัวพอควรเลยนะครับ กี่นาทีแล้ว สิบแปดนาทีเลยว่ะ ก็ อืม ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอให้ถึงตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นจุดจบนะครับ เราจะได้เล่น ว่ามีอะไรบ้าง เปิดครับ เปิด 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 จอดสิครับ จอดดิ จอด <laughs> โอเค ไปก็จบแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย มีสปริง ก็โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย